กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสองเหรียญสปสนี้เอ้ย สำหรับสองเหรียญนี้เป็นปีพศเดียวกันนะครับท่าน ปีพศเดียวกันนะครับแต่คนละรุ่นแค่นั้นเองคือรุ่นห้าบาทกับเหรียญสิบบาทครับท่าน เราไม่รู้ครับว่าเหรียญนี้เหรียญห้าบาทจะเป็นปีพศอะไรนะครับท่านติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากเลยไหมครับสำหรับสองเหรียญนี้นะครับท่าน ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านชูเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สี นี่ครับ ผสมทองแดงนะครับเนี่ยคือเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยดูสิครับทองแดงเห็นชัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะขอบเฟืองนี่โอ้โหสุดยอดมากครับสำหรับเหรียญนี้คมชัดเจ๋วมากครับนี่ครับด้าน ด้านหน้าครับต้องมาดูอย่างนี้ครับจึงเห็นชัดเจนครับดูใกล้ไปดีกว่าเห็นชัดเจนเลยครับตัวหนังสือเห็นชัดเจนมากครับ ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านแล้วบรมรูปของท่านดูดิครับเห็นรอยนูนขึ้นมาชัดเจนครับก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้ได้เลยครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับ คมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านเห็นชัดเจนมากเลยครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างยังไว้นะครับท่านไม่ค่อยมีเวลานะครับท่านทำงานไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเหรียญนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับโอ้โห สุดยอดครับเหรียญนี้ครับจะมีรอยบุบรอยบี้ไหมดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆจนครบรอบนี่แหละครับเราถึงจะเห็นว่ารอยบุบรอยบี้อยู่ตรงไหนครับสำหรับเหรียญนี้ครับมีไหม เท่าที่ผมดูเดี๋ยวไม่มีเลยครับท่านไม่มีเลยครับท่าน ขอบเฟืองนี่สุดยอดครับคมชัดเจ๋วมากครับการสึกหรอมีครับแต่นิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงกับมากมายอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ สุดยอดจริงครับหายากมากที่เจอแบบนี้ได้นะครับนี่ครับอืม มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับท่านประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสามเจ็ดนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับ ต่ำลงมานี่คือกระเบื้องครับท่านกระเบื้องแล้วก็ล่างสุดก็ห้าบาทไทยห้าบาทอาราบิกนะครับดูตรงนี้ครับ หัวบอยไม้ไม่มีรอยขีดนะครับนี่ดูสิครับตั้งแต่หาง เลขห้าตรงนี้ครับที่ปลายปากกาจีเราขึ้นมาหัวบนใบไม้บอยไม้เนี่ย ไม่มีรอยขีดนะครับนี่ครับราคาดีมากครับนักสะสมต้องการแบบนี้มากเลยนะครับท่านเพราะทุกวันนี้หาเจอยากมากนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญห้าบาทนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองห้าสามเจ็ดเนี่ยจำนวนการผลิต อยู่ ความกว้างของเหรียญยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพัน เหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนสี่หมื่นสามพัน เหรียญนะครับท่าน ในระดับยุนซีนะครับอยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน มาดูเหรียญที่สองครับนี่คือเหรียญสิบบาทนะครับท่านปีพศเดียวกันนะครับท่าน แต่เราไม่รู้ครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และ ยู เอ็น ซี เขาให้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับ สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ คือเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนข้างในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยเออสีทองล้วนๆครับสวยงามเอาการนะครับเนี่ยแบบนี้ครับหาเจอยากมากที่เจอได้นะครับแบบนี้ คมชัดเจ๋วมากครับท่าน ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านเดี๋ยวบรมรูปพระองค์ท่านดูครับ โอ้โหสวยงามมากเลยครับท่าน มาดูขอบเฟืองเดียวกันครับเหรียญนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหครับสุดยอดครับ คมชัดเจ๋วมากครับท่านขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่นะครับเห็นอยู่กับปลายแบบกาจี้นี่นะครับท่าน ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับรอยบุบรอยบี้มันก็ต้องมีปกติธรรมดานั่นแหละเพราะเหรียญแบบนี้ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินทีเดียวนะครับท่าน นี่ครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับก็ปีพศสองห้าสามเจ็ดนั่นแหละครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยเอ้ย สามสิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสามเจ็ดนะครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามแต่ลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามเจ็ดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองห้าสามเจ็ดจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ โอ้คู่มืออยู่ไกลเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่าน ในระดับยวนซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทครับท่าน หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่นะครับตกอยู่ที่สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเท่านั้นเอง นะครับ